สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะ พูดถึงการใช้อนุพันธ์อันดับที่สองตรวจสอบค่าสูงสุดและค่าต่ำสุดของฟังก์ชันที่จุดวิกฤต ก่อนที่เราจะมาตรงนี้นะครับ ก็จะขอทบทวนนะครับสำหรับการหาจุดสูงสุดหรือต่ำสุดสัมพัทธ์นะครับ ตรงนี้จำเป็นที่เราจะต้อง เข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือ ในการที่เราจะหาจุดสูงสุดสัมพัทธ์หรือจุดต่ำสุดสัมพัทธ์เริ่มจากการที่เราหาอนุพันธ์อันดับที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เช็คว่ามันมีจุดวิกฤตก็คือจุดที่อนุพันธ์อันดับหนึ่งเท่ากับศูนย์หรือหาค่าไม่ได้ที่จุดใดบ้างนะครับ หลังจากที่ได้จุดวิกฤตแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นการตรวจสอบว่า แล้วมันเป็นค่าสูงสุดสัมพัทธ์หรือต่ำสุดสัมพัทธ์นะครับ แต่ว่าใน คลิปนี้นะครับ เราจะให้อีกเครื่องมือหนึ่งนะครับ ก็คือว่าแทนที่เราจะใช้เครื่องมือนี้นะครับ ซึ่งบางครั้ง อาจจะมีความยุ่งยากหรือว่าการหาอนุพันธ์อันดับสองมันอาจจะ ทำให้หาได้ง่ายกว่านะครับ เราก็จะไม่ใช้ขั้นตอนนี้ แต่ว่าจะใช้อนุพันธ์อันดับสองแทนนะครับ แต่ก็ ขั้นตอนนี้ก็ยังมีประโยชน์อยู่เพราะว่าบางครั้งนะครับ อนุพันธ์อันดับสองอาจจะ ไม่ได้บอกก็ได้ว่าตกลงแล้วนะครับ มันได้เป็นจุดสูงสุดหรือต่ำสุดสัมพัทธ์นะครับ ตัวนี้ บอกไว้ว่านะครับ ถ้า f สามารถหาอนุพันธ์ได้อันดับสองที่จุดวิกฤต x ศูนย์นะครับ ซึ่งจุดวิกฤตเราก็จะต้องหาหามาก่อนดังขั้นตอนที่กล่าวไปแล้วนะครับ คราวคราวนี้ถ้าเราหาอนุพันธ์อันดับสองได้ แล้วปรากฏว่ามันที่จุด x ศูนย์นั้นนะครับ จุด x ศูนย์นั้น มันมีค่า มันก็จะได้ว่าจุดเป็นจุดต่ำสุดสัมพัทธ์นะครับ และถ้า x ศูนย์นั้นนะครับ น้อยกว่าศูนย์ จริงๆ ตัวนี้ควรจะใส่ ตรงนี้ด้วยนะครับ x x ศูนย์ แล้วจุดนั้นนะครับจะเป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์ แต่ว่าถ้า f prime f double prime เท่ากับศูนย์นะครับ ยังสรุปผลไม่ได้นะครับ เราก็จะต้องกลับมาใช้เครื่องมือ ที่สามตรงนี้นะครับ แต่ว่าสังเกตว่าเฮ้ยมันง่ายง่ายกว่านะครับ ถ้า มันมากกว่าศูนย์หรือ น้อยกว่าศูนย์นะครับ ไม่ต้องไปตรวจช่วงด้านซ้ายด้านด้านขวาเหมือนกับวิธีในคลิปก่อนๆที่เราเคยทำโอเคเราลองมาดูกันนะครับ จงตรวจสอบ ค่าสูงสุดสัมพัทธ์และค่าต่ำสุดสัมพัทธ์นะครับ ซึ่งตัวนี้เนาะเราของฟังก์ชันนี้นะครับ โดยใช้อนุพันธ์อันดับที่สองซึ่งเราเคยหาแล้วแล้วแหละนะครับ แต่ตอนตอนนั้นเราไม่ได้ใช้อนุพันธ์อันดับที่สองในการเช็คค่านะครับ ดังนั้นขั้นตอนการหาจุดวิกฤตตัวตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เราสามารถข้ามได้เลยนะครับ กระบวนการการเดิม เราจะได้ว่า x เท่ากับลบสามและ x เท่ากับหนึ่งนะครับ เป็นจุดวิกฤตนะครับ ทีนี้เราไปหาอนุพันธ์อันดับที่สองของ f ตาม x ซึ่งปรากฏว่า ซึ่งได้ หก x บวกหกแทนค่าลบสามเข้าไปนะครับ ลบสามเข้าไป ตัวนี้ลบสามแทนในนี้จะได้ลบสิบแปดบวกหกก็คือลบสิบสองน้อยกว่าศูนย์นะครับ f double prime ของจุดวิกฤตได้น้อยกว่าศูนย์มันเป็นจุดอะไรครับ มันเป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์เมื่อกี้ลืมอธิบายว่าที่มานะครับเสร็จตัวอย่างก่อนเดี๋ยวจะย้อนกลับมาอธิบายตรงนี้นะครับ ก็น้อยกว่าศูนย์แล้วมันก็จะเป็นฟังก์ชันให้ค่าสูงสุดสัมพัทธ์นะครับ และมีค่าสูงสุดสัมพัทธ์เท่ากับเท่ากับ f ลบสามนะครับ ก็เอาลบสามมาแทนในแทนค่าในนี้นะครับลบสามกำลังสามบวกสามคูณสามกำลังสองจริงๆเคยเคยทำแล้วเนาะลบเก้าคูณกับลบสามลบยี่สิบสองลบเก้าคูณลบสามได้บวกยี่สิบเจ็ดนะครับลบยี่สิบสองได้ออกมาเป็นห้านะครับคำว่าจุดกับค่าสูงสุดนี่คนละอย่างกันเนาะค่าสูงสูงสุดนะครับทำให้ได้ค่าสูงสุดที่จุด x คืออะไรนะครับ หรือไม่ใช่แค่จุดจุด x ก็จะเป็นจุด f อ่าสมมติว่าเป็นจุด A เนาะก็ก็จะเป็นจุด A กับ เอฟ เอ นะครับ ค่าสูงสุดก็คือค่า เอฟ เอ ที่หาได้นะครับ คราวนี้ f double prime หนึ่งนะครับ เราเอาหนึ่งไปแทนในตัวนี้ใช่ไหมเราก็ได้อะไรครับ ได้เอามาเป็นสิบสองนะครับ ซึ่งมากกว่าศูนย์นะครับ จะได้ว่าจุด x เท่ากับหนึ่งฟังก์ชันให้ค่าเป็นยังไงครับ f double prime มากกว่าศูนย์ก็ย้อนกลับมาดูตัวนี้นะครับก็มันก็จะต้องเป็นจุดต่ำสุดสัมพัทธ์ ให้ค่าต่ำสุด โทษนะครับ คือเมื่อกี้พูดผิดต้องให้ค่าต่ำสุดสัมพัทธ์นะครับ และมีค่าต่ำสุดสัมพัทธ์นะครับ เท่ากับเอาหนึ่งไปแทนใน f นะครับจะได้ออกมาเป็น หนึ่งกำลังสามบวกสามคูณหนึ่งกำลังสองลบ เก้าคูณหนึ่งเราไม่ต้องเขียนหนึ่งก็ได้ จะได้สี่ สี่ลบเก้าลบยี่สิบสองสามสิบเอ็ดยี่สิบ ลบยี่สิบเจ็ด พอย้อนกลับมาตรงนี้นะครับว่าทำไมถึง นะครับ เวลาที่มันเว้าตัว ตัวนี้คืออะไรครับเว้าบนใช่ไหมเว้า เว้าเว้าบนแสดงว่า ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ คือมันก็จะมีการเปลี่ยน เปลี่ยนความ ความชันในลักษณะที่มันเพิ่มเพิ่มขึ้นนะครับและตรงนี้เป็นสิบนะครับตัวนี้จะลดลงมาเรื่อยๆนะครับ ลดลงมาเรื่อยๆเพราะมันมีลักษณะวาล์วาล์วล่างด้วยนะครับหรือเรามองว่าความความความชันตรงนี้นะครับมันยังเป็น ลบอยู่พอมาฝั่งฝั่งนี้นะครับมันเปลี่ยนแปลงตัวนี้เป็นบวก นะครับก็เลยทำให้จุดนี้เป็นจุด ต่ำสุดนะครับแล้วก็ตรงกันข้ามกันเว้าล่างมีลักษณะคล้ายๆกับ แบบแบบนี้เนาะจำง่ายๆอ่ะเว้าเว้าเว้าล่างตรงจุดศูนย์นะครับมันควรอยู่อยู่ในก็สูงสุดนะครับตรงนี้ก็เป็นตัวที่ช่วยในการจำนะครับเป็นทำความเข้าใจกันได้สำหรับคนที่ ต้องการทำความเข้าใจนะครับ โจทย์นี้นะครับก็จะเป็นโจทย์ที่ เรายังไม่เคยหานะครับยังไม่เคยหาโอเคเรามาดูกันต่อนะครับ จงตรวจสอบค่าสูงสุดสัมพัทธ์และค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ของฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ x กำลังสองคูณกับ e ยกกำลังลบ x โดยใช้ อนุพันธ์อันดับที่สองนะครับทีนี้ผมจะดิฟโดยใช้ สูตรผลคูณนะครับหน้า หน้านะครับดิฟหลัง ดิฟเทียบกับ x บวกกับหลัง ดิฟ หน้านะครับ ซึ่งเท่ากับตัวแรกนะครับ x กำลังสอง e กำลังลบ x ดิฟเทียบกับลบลบ x นะครับ e กำลังลบ x ดิฟเทียบกับลบ x แล้วก็ไปดิฟเทียบกับ x ซึ่งก็จะได้ออกมาเป็น ดิฟแบบเร็วๆเนาะตัวนี้จะได้ลบ e กำลังลบ x นะครับก็จะใส่ลบ ข้างหน้าตรงนี้ไปนะครับ ตัวนี้ diff x กำลังสองก็ได้ออกมาเป็น สอง x นะครับบวก สอง x e ลบ x ดังนั้นผมเอา e ลบ x ดึงออกนะครับ ตัวนี้ สอง x เป็นบวกผมเอามาอยู่หน้าจะได้ดูเรียบร้อยนะครับลบ x กำลังสอง ลบ x กำลังสองตัวนี้ e กำลัง ลบ x นะครับก็ดึง x ออก ดึง x ออกมันก็จะเป็นสองลบ x นะครับ ทีนี้เราจะได้ว่า f double prime x เท่ากับศูนย์ก็ก็ต่อเมื่อเรามาดูตัวนี้ไม่เคยเป็นศูนย์นะนะครับฟังฟังฟังก์ชันรูปร่างหน้าตาจะเป็น อ่าไม่ใช่จะโทษนะครับมันจะเป็นในลักษณะนี้นะครับเข้าใกล้ศูนย์เรื่อยๆแต่ ไม่ไม่ถึงศูนย์นะครับ ตัวนี้เป็นศูนย์ก็ต่อเมื่อนะครับก็ต่อเมื่อ e กำลังลบ x คูณกับ x คูณกับสองลบ x เท่ากับศูนย์นะครับมันเท่ากับศูนย์ได้เมื่อไหร่ก็เมื่อ ตัวนี้ไม่สามารถทำให้เป็นศูนย์ได้นะครับ x ตัวนี้ทำเป็นศูนย์ก็เมื่อ x เป็นศูนย์นะครับก็ต่อเมื่อ x เท่ากับศูนย์ หรือนะครับวงเล็บที่สองหรือ x เท่ากับ สองนะครับดังนั้นจุดวิกฤตคือ x เท่ากับศูนย์และ x เท่ากับสองนะครับถัดไปหาอนุพันธ์ อันดับที่สองนะครับผมขอ ขอใช้ตัวนี้ในการดิฟนะครับหน้า หน้าตัวนี้ดิฟหลังนะครับเอาแบบเร็วๆเลยนะครับ e ลบ x นะครับ ดิฟ สอง x ลบ x กำลังสองได้ออกมาเป็น x ลบอ่าหนึ่งอ่าสองลบ สอง x นะครับ สองลบสอง x บวก หน้า บวกหลัง ดิฟหน้านะครับซึ่งเราเคยดิฟแล้วได้ออกมาเป็นลบ e ยกกำลัง ลบ x แบบนี้ซับซ้อนหน่อยนะครับ e ลบ x สองลบสอง x ลบ สอง x ลบลบเป็นบวกบวก x กำลังสอง เท่ากับ e ยกกำลังลบ x นะครับตัวนี้ก็จะเป็น x กำลังสองลบ สี่ x บวก สอง จากนั้นนะครับเราก็จะนำจุดวิกฤตนะครับ ซึ่งเราหามา สอง จุดนะครับ ก็คือ ศูนย์ กับ สอง นะครับ มาแทนว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าเราแทนค่าด้วย x เป็น ศูนย์ นะครับ x เป็น ศูนย์ e กำลัง ศูนย์ ได้ หนึ่ง เนาะ e กำลัง ศูนย์ ได้ หนึ่ง ดังนั้นผมไม่ ผมไม่เขียนเนาะจะได้ หนึ่งกำลังสองลบศูนย์ คูณหนึ่งบวกสองนะครับ เท่ากับ เท่ากับ ลบ ลบหนึ่งนะครับ จะได้ว่าจุด x เท่ากับศูนย์นะครับ ตัวนี้พอ มันเว้า เว้านะครับ เว้าล่างนะครับ เว้าล่างตัวนี้ก็ให้ค่าสูงสุด สัมพัทธ์นะครับ และมีค่าสูงสุดสัมพัทธ์เท่ากับเอาค่าศูนย์นะครับ มาแทนใน ในนี้นะครับ ก็จะได้มาเป็น ศูนย์นะครับ เท่ากับ ศูนย์ ที่จริงจริงหรือเปล่า อ่าแป๊บนึงนะครับขอ ขอเช็คตัวนี้หน่อยนะจะ เอ่อ x ศูนย์ เดี๋ยวขอแก้ไขนะครับคือ ตัวนี้มันติดลบเนาะติดลบก็แสดงว่ามันเว้า เว้าบนไอ้ไม่ใช่เว้าเว้าล่างนะครับเว้าเว้าล่าง เอ่อ ครับเมื่อกี้โพสต์ไปตรวจปรากฏว่าผมสับสนเองเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตัวนี้เนาะ f ศูนย์นะครับแทนค่าตัวตัวนี้ได้หนึ่งแต่ตัว ตัวนี้ผมลืมไปศูนย์กำลังสองอันนี้ เนาะตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์นะครับบวกสองตัวนี้ ได้มาเป็น ศูนย์กำลังสองนะครับบวกหนึ่งคูณศูนย์บวกสองนะครับได้เอามาเป็นสองผมถึงว่ามัน โอเคตัวนี้จะได้เป็นต่ำสุดนะครับต่ำสุดอันนี้เว้า เว้าบนนะครับเว้าบน ลักษณะเว้าบนเนาะตัวนี้ก็จะให้ค่า ต่ำสุดนะครับต่ำสุด และก็ให้ค่าต่ำสุด นะครับ ต่ำสุด สัมพัทธ์เท่ากับศูนย์นะครับคราวนี้ที่ f double prime เท่ากับสองนะครับ f double prime เท่ากับ F double prime ของ สองนะครับทีนี้ f double prime นะครับ f double prime เดี๋ยวขอ ก๊อปมานะครับ ตัวนี้แทนค่า e กำลังลบ สองนะครับ ตัวนี้ต้องทราบนะครับว่า e กำลัง x นะครับ ตัวนี้เมื่อ เลขนะครับ เลขฐานเป็นบวกนะครับ ตัวนี้ยกกำลัง อะไรก็ตามไม่ว่าจะบวกลบนะครับ มันจะได้ออกมาเป็น นะครับ กราฟมันจะเป็นรูปแบบนี้นะครับ หรือหรือถ้า กราฟ e นะครับยกกำลังลบ x จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ แต่ว่า e กำลังใดๆนะครับ มันก็จะอยู่เหนือแกนแกน x นะครับ จะมากกว่าศูนย์ ตัวนี้ สองกำลังสองลบสี่คูณสองบวก สองเท่ากับ e กำลังลบสอง x กำลังสองสี่ สี่ลบแปดลบสี่ลบ สองนะครับคูณกับลบสองซึ่งตัวนี้เป็นค่าบวกนะครับ ตัวนี้ก็จะ น้อยกว่าศูนย์นะครับก็น้อย น้อยกว่าศูนย์มันก็จะน้อย ล่างนะครับตัวนี้ก็จะสูงสุดนะครับจุด x เท่ากับสองฟังก์ชันให้ค่า สูงสุด สัมพัทธ์นะครับ และมีค่าสูงสุดสัมพัทธ์เอาตัวนี้มานะครับ ตัวนี้มาแทนแทนค่า x เป็นสองเนาะตัวนี้ก็ก็จะได้เป็นสี่ยกกำลัง e คูณกับ e ยกกำลังลบสองนะครับ สี่คูณกับ e ยกกำลังลบสองหรือเขียนเป็น สี่ส่วน e ยกกำลังสอง ตัวนี้ก็ เป็นการเช็คนะครับจุดสูงสุดสัมพัทธ์หรือต่ำสุดสัมพัทธ์ด้วย การใช้อนุพันธ์อันดับสองเข้ามาช่วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ